สำหรับวันนี้นะครับทุกท่านเรามาทดสอบตัวไฟ F สิบ นะครับ Look G สามสิบ LCI กันนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบแบบออฟไลน์นะครับ ในการทดสอบไฟก่อนที่จะส่งคุณลูกค้านะครับ อ่า ก็ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณ สามคู่นะครับสามคู่นะครับ สามคู่ เดี๋ยวเราไปทดสอบไฟแบบออฟไลน์กันนะครับ ว่าจะมีความสวยงามเพียงใดนะครับ และจะมีเทคนิคการต่อสายอย่างไรบ้างสำหรับคนที่ไป ดี ไอ วาย เองนะครับ เดี๋ยวเจอกันหลังคลิปนะครับ ไปชมไฟท้ายกัน สำหรับไฟชุดแรกนะครับ จะเป็นไฟ running light นะครับ ว้าวนะครับ โอเคครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกนะครับ บายครับ โอ้โหนะครับ นะครับ ความแตกต่างระหว่างไฟเบรกนะครับ กับไฟ running light ก็คือการวิ่งนะครับ running light ก็จะมีการวิ่งก่อนทำงานนะครับ ไฟเบรกก็คือจะทำงานขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ว้าว นะครับ สวยงามนะครับ ไปต่อครับ ไปนะครับจะเป็นไฟถอยหลังนะครับ โอ้โหนะฮะ เรียบร้อยครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับ โอเคครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ไปติดตั้งเองนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับ ว่าจะมีการต่อใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย